สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับผมอัดแต่วันนี้มาในบทบาทใหม่จะเห็นว่าแปลกตาหน่อยนะครับด้วยตัวเสื้อนะครับหรือว่าตัวที่ยืนนะฮะวันนี้อัดไม่ได้มายืนข้างรถอีกเหมือนเดิมนะครับอัดก็อยากจะแบบว่ามาทำคลิปนี้ขึ้นมานะครับเพื่อไขข้อข้องใจนะครับก็ยังมีหลายๆท่านนะครับทักเข้ามาถามหรือว่าโทรมาสอบถามว่าอ้าวอัดไม่ขายรถแล้วหรอตอนนี้ไปทำแบรนด์ไหนอะไรยังไงอยู่นะครับอัดก็ต้องบอกว่านี่ก็เป็นการตัดสินใจครั้งใหญ่ของอัดนะครับแล้วก็ได้ทำคลิปคลิปนี้นะครับขึ้นมาเพื่อที่จะแบบบอกไปกับในพื้นที่ช่องของตัวเองนะครับซึ่งก่อนหน้านี้อัดไม่ค่อยชัดเจนในเรื่องของตรงนี้เพราะว่าอัดเกรงใจ เอฟ ซี หรือว่าพี่ๆทุกคนที่ติดตามช่องของอัดมาด้วยที่เคยเห็นบทบาทที่อัดเคยทำขายรถมานะครับแต่พอวันนี้นะครับอัดย้ายมาทำขายบ้านอัดก็ตัดสินใจว่ามันจะไม่ดีกว่าหรอในการที่เอาตัวตนของเรานะครับกลับมาในการที่เราทำในวงการขายรถนะครับตอนนั้นที่เราทำช่องทำคลิปออกมารีวิวให้ทุกคนได้ดูได้รู้จักกับอัดนะครับวันนี้อัดก็เลยตัดสินใจว่าอ่ะโอเคอัดขออนุญาตใช้พื้นที่ตรงนี้นะครับแล้วก็อาจจะขอเปลี่ยนช่องตรงนี้ให้เป็นช่องอสังหานะครับที่อัดทำอยู่นะครับซึ่งตอนนี้อัดก็ตัดสินใจมาทำอสังหานะครับจากที่ทำเรื่องรถยนต์นะครับขายรถยนต์มา แปดถึงเก้า ปีนี่ก็เป็นการตัดสินใจครั้งใหญ่นะครับต้องบอกว่าอัดก็ชอบในเรื่องของงานขายงานบริการอยู่แล้วนะครับก็ดีใจที่ได้ทำก่อนหน้านี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องขายรถประสบการณ์จากการขายรถสั่งสมให้อัดเป็นคนที่รู้จักปรับปรุงตัวให้ดียิ่งๆขึ้นไปนะครับก็เป็นที่สอนให้อัดได้รู้อะไรหลายๆอย่างนะครับจากในการขายรถนะครับอัดก็อยากนำข้อดีตรงนั้นมาทำในวงการอสังหาณตอนนี้นะครับซึ่งตรงส่วนนี้อัดก็ต้องบอกว่าอัดชอบอสังหามาตั้งแต่ก่อนที่จะเข้าไปขายรถแล้วนะครับแต่ว่าตอนนั้นไม่มีโอกาสเนาะเพราะเราอายุน้อยเราเข้าวงการรถยนต์ตั้งแต่อายุน้อยเนาะแต่ว่าเหมือนอสังหาตอนนั้นจะมีเรื่องของอายุที่เขาเกณฑ์ที่เขาจะรับอะครับซึ่งอัดไม่ผ่านตรงนั้นก็เลยได้มาทำขายรถยนต์นะครับซึ่งทุกคนก็อาจจะรู้จักในนามอัด Suzuki Shop นะครับก็วันนี้อัดก็ต้องขอพื้นที่ตรงนี้นะครับในการขอแรงสนับสนุนเหมือนเดิมนะครับจะเป็นในเรื่องของการทำช่องช่องนี้นะครับอาจอยากแบบว่ามาเจอทุกคนเหมือนเดิมมีปฏิสัมพันธ์นะครับได้รีวิวสินค้าของอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าอสังหาที่อาจอยากจะทำนะครับเหมือนกับตอนที่อัดขายรถมาก่อนนะครับตรงส่วนนี้อัดก็อยากทำช่องนี้ให้เป็นพื้นที่ของงานอสังหาจริงๆนะครับก็เลยอยากขอทุกคนนะครับให้โอกาสอัดด้วยนะครับก็ยังไงก็ฝากสนับสนุนกันได้ติดตามนะครับ support กันได้หรือว่าใครที่มีอสังหามีบ้านหาบ้านอยู่อยากซื้อบ้านหรืออยากขายบ้านอะไรเงี้ยครับจะเป็นอสังหามือสองหรือเป็นที่ดินอะไรพวกนี้ครับของอัดก็จะรับหมดเลยนะครับภายใต้บทบาทใหม่อัด Central Home นะครับยังไงก็ฝากทุกคนช่วยเป็นกำลังใจให้อัดด้วยนะครับกับเส้นทางใหม่บทบาทใหม่นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องบ๊ายบายนะครับพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับกับผมอัด Central Home ครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับ